せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
จอมนางประกาศิต บทที่ 24 ทหารเข้ามาแสดงความเคารพสตรีที่กระโดดลงจากหลังม้าอย่างเชี่ยวชาญ ได้ยินมาเช่นกัน ว่าครั้งหนึ่งนางเคยขี่ม้าเร็ว จนกระทั่งทหารคุ้มกันติดตามไปเกือบไม่ทัน แสดงว่าอย่างน้อยฮูหยินก็มีทักษะการขี่ม้าที่ดี ทว่าพวกเขาไม่เห็นว่าทักษะเช่นนั้นจะมากพอสำหรับการที่นางมาปรากฏตัวที่นี่เซินเฟิงซินคาดเดาไว้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น นางล้วงมือเข้าไปในแขนเสื้อ แล้วหยิบสิ่งหนึ่งออกมา นี่คือตราพยัคฆ์ของจวนโห ปัจจุบันนี้อยู่ในการครอบครองของฮูหยินผู้เฒ่า บัดนี้นางได้รับความไว้วางใจ ให้ถือตรานี้มาที่ค่ายทหาร เพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญยิ่ง เมื่อเห็นว่ามีตราพยัคฆ์อยู่ในมือเช่นนี้ พวกเขาจะทำอะไรได้อีกเล่า ข้ามาเพื่อจัดตั้งกองกำลังขนาดเล็กไปช่วยท่านโห ขอหน่วยลาดตระเวนที่ขี่ม้าได้เร็วที่สุด โหหยิน นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะขอรับ ทหารนายหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยท่าทางขัดใจ ฮูหยินท่านโหไม่ได้กล่าวสิ่งใด ทำเพียงเดินผ่านพวกเขาขึ้นไปยังเรือนพักของสามีที่เคยมาก่อนหน้านี้ ครู่เดียวก็กลับมาพร้อมกับธนูใหญ่ขันที่แขวนเอาไว้บนผนัง ธนูนั้นหนักมาก เสียจนต่อให้เป็นคนหนุ่มแขนก็ยังล้า ทว่านางกลับจับคันธนูด้วยมือเดียว อีกมือก็ถือลูกธนูหัวเหล็กเอาไว้ ขึ้นสายหนาวในเวลาไม่กี่อึดใจ สายธนูถูกรั้งจนตึง ก่อนเสียงแหว่งอากาศของลูกธนูดอกนั้นจะพุ่งตรงออกไป มันสะบัดตัวในอากาศ แล้วปักลงกลางเป้าธนูตรงลานกว้างที่อยู่ไกลออกไป ยังไม่ทันให้พวกเขาได้เตรียมใจ ก็ได้ยินเสียงลูกธนูดอกที่สองพุ่งผ่านอากาศ ทว่าคราวนี้เป้าหมายมิใช่ในลานเช่นเดิม ทว่าสูงขึ้นไปเหนือศีรษะของพวกเขา นกตัวหนึ่งร่วงลงมา ลูกธนูหัวเหล็กปักเข้ากลางลำตัว ทะลุผ่านเนื้อเข้าไปจนเกือบถึงปลายธนู การยิงธนูเพียงสองครั้ง ก็มากพอจะบอกทักษะอันยอดเยี่ยมของนางแล้ว เสียงอันทรงพลัง ทั้งยังเปี่ยมด้วยอำนาจประกาศอีกครั้ง ด้วยสถานการณ์ไม่ปกติ ยามนี้ข้าเซินเฟิงซินได้รับมอบตราพยัคฆ์แห่งกองทัพอุดรให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่สำคัญในการช่วยเหลือเซี่ยเจี้ยนโหจากวงล้อมของศัตรู ทหารทั้งหลายจงฟัง หากผู้ใดขัดขืนหรือฝืนคำสั่งให้ลงโทษตามกฎทหารอย่างเด็ดขาด เซินเฟิงซินเดินเข้าไปภายในห้องทำความคุ้นเคยกับสิ่งรอบตัวด้วยเวลาเพียงเล็กน้อย นางเรียกทหารหลายนายเข้ามาพบ ก่อนหน้านั้นยังเรียกพ่อครัวของกองทัพเข้ามาพูดคุยด้วย เพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์ทางนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นจึงสั่งให้พ่อครัวทำอาหารพิเศษ 2-3 อย่าง เพื่อให้นางกับกองกำลังทหารบางส่วนนำติดตัวไปให้คนที่จะไปช่วยเหลือได้กิน หลังจากนั้นก็พูดคุยกับทหารระดับหัวหน้าหน่วย ด้วยการกางแผนที่ถามถึงสถานการณ์โดยละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นว่าการโจมตีเริ่มขึ้นอย่างไร กระทั่งเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ทัพกวนจินเพื่อให้เห็นภาพของการโจมตีได้ดีที่สุด เริ่มต้นหัวหน้าหน่วยทั้งหลายยังไม่แน่ใจ แม้ว่าฮูหยินมีความสามารถในการยิงธนู แต่การวางแผนการรบและกลยุทธ์ทางทหารนั้นแตกต่างออกไป ทว่าเมื่อได้มานั่งฟังในเวลานี้ พวกเขากลับรู้สึกได้ว่าที่จริงแล้วฮูหยินของท่านโหคนนี้มีความรู้ความสามารถทางการทหารมากกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ นางมีความเข้าใจเรื่องพื้นฐานทางการทหาร ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ กระทั่งเข้าใจแผนการ และมองภาพรวมการโจมตีของพวกนอกด่านออกได้อย่างรวดเร็ว ความเชื่อมั่นที่มีต่อสตรีตรงหน้าของพวกเขาค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่สนทนากันยาวนานกว่า2ชั่วยาม ในที่สุดหญิงสาวก็เอ่ยสรุป เพราะว่าพวกเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่แท้จริงของท่านโหเป็นอย่างไร แต่พลลาดตระเวนยืนยันว่าบัดนี้กองกำลังของท่านโหซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา แต่เพราะถูกพวกนอกด่านล้อมเอาไว้ทำให้ไม่อาจออกมาจากหุบเขาได้ เช่นนั้นพวกเราจะเริ่มลงมือในคืนนี้ เพื่อไม่ให้ทางนั้นได้ตั้งตัวท่าน พวกเราเคยพยายามจะส่งคนขึ้นไปแล้วขอรับ แต่ไม่สามารถฝ่าคนของทางนั้นออกมาได้ แต่ถ้าจะใช้กำลังทั้งหมดเพื่อล้อมพวกเขา ก็เกรงว่าจะเป็นการเปิดช่องว่างให้เกิดการโจมตีค่ายทหารขึ้นมา ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่พยายาม แต่ว่าแผนการทั้งหมดมีช่องโหว่ ยามที่ไร้ผู้นำก็ไม่มีใครกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เซินเฟิงซินพยักหน้ารับ ข้ารู้ว่าพวกท่านพบปัญหาใด ดังนั้นคนที่จะดำเนินการในครั้งนี้จะมีข้าเป็นผู้นำ พร้อมด้วยพลทหารม้าที่มีความสามารถแค่200นาย เลือกคนที่ขี่ม้าได้ดีเป็นอันดับแรก จากนั้นก็แบ่งออกเป็นพลธนู100 พลหอก50 แล้วจึงเป็นพลดาบอีก50 พวกเราจะเริ่มต้นออกเดินทางอ้อมขึ้นเขาในคืนนี้ แต่ข้าต้องการให้ทางค่ายทหารดึงความสนใจของพวกนอกด่านเอาไว้ จะทำอย่างไรขอรับ ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ทุกวันต้องจุดคบไฟให้สว่างในเวลากลางคืน มีทหารเดินไปเดินมาที่หน้าค่าย ทำให้ที่นี่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา พ้นจาก3วันนี้แล้ว ให้นำกองทหาร 3,000 นาย เดินทางมุ่งไปที่ซอกเขาแห่งนั้น ยามจากไปไม่ต้องปิดประตูค่าย เปิดเอาไว้เช่นนั้นนั่นแหละ เดิมทีพวกเขาไม่เข้าใจแผนการของฮูหยินทว่าทหารที่มีประสบการณ์ใช้เวลาเพียงไม่นานก็นึกออก ที่แท้แล้วฮูหยินปรารถนาสิ่งใด ความรู้สึกเลื่อมใสในตัวนางจึงเพิ่มมากขึ้น และคิดว่าแผนการเช่นนี้ก็มีความเป็นไปได้มากจริงๆ นางยังบอกแผนการอีก 2-3 แผนให้แก่ทหารเหล่านั้น ก่อนบอกให้พวกเขาแยกย้ายกันไปเตรียมตัว ทหารนายหนึ่งขี่ม้าออกจากค่ายทหาร ปลายทางของเขาคือจวนหอ ชายหนุ่มเข้าไปด้านใน เพื่อเข้าพบฮูหยินผู้เฒ่า จากนั้นก็รายงานทุกเรื่อง ตั้งแต่เริ่มแรกไปจนถึงแผนการของฮูหยินให้นางฟัง หญิงชาราไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจหลานสะใภ้ ทว่านางยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะมีความสามารถมากพอสำหรับสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือไม่ แต่หลังจากที่ได้ยินแผนการทั้งหมดของหลานสะใภ้ในการช่วยเหลือหลานชายครั้งนี้ สีหน้าของนางก็ดีขึ้น ดูเหมือนว่าเซินเฟิงซินจะไม่ทำให้ผิดหวัง ความสามารถของอีกฝ่ายนั้นสมราคาคุยในฐานะหลานสาวอดีตทหารนายหนึ่งเซินซื่อต้องช่วยท่านโหกลับมาได้แน่เจ้าค่ะ มาข้างกายของนางก็มีความเข้าใจบ้างเล็กน้อยเช่นกัน ฮูหยินผู้เฒ่าพยักหน้า งานเฉลิมพระชนมพรรษาฮ่องเต้ปีหน้า แดนเหนือคงต้องส่งของกำนันมากขึ้นสักหน่อย เชี่ยเจียงเฉียงกับคนของเขาซ่อนตัวอยู่ในหุบเขาที่ด้านหลังเป็นหน้าผาสูง ด้านหน้ากลับเป็นที่ราบที่ถูกโอบล้อมโดยพวกนอกด่าน เพราะว่าด้านหน้ามีทางเดินค่อนข้างแคบ ทำให้คนเหล่านั้นไม่กล้าเข้ามาด้านใน กลัวว่าจะถูกซุ่มโจมตี แต่ก็ไม่ยอมให้พวกเขากลับออกไปเช่นกัน ตอนนี้ผ่านมาระยะหนึ่งแล้ว พวกเขาไม่ได้เตรียมเสบียงให้เพียงพอ เสบียงชุดสุดท้ายเพิ่งหมดไปเมื่อวานนี้ แม้ว่าในป่าพอจะหาอาหารประทังชีวิตได้บ้าง แต่ที่มากกว่านั้นคือมีคนได้รับบาดเจ็บอยู่ไม่น้อย แม้แต่ตัวของท่านโหเองก็มีบาดแผลเช่นกัน เกรงว่าหากพวกเขาต้องทนอยู่ที่นี่ต่อไปอีก2 หรือ 3 วัน ก็จะไม่มีแรงเหลือ ทั้งคนที่บาดเจ็บในตอนนี้ก็ไม่อาจจะทนได้อีก ตอนนี้สถานการณ์ข้างล่างก็อาจไม่ดีนัก ผู้ควบคุมค่ายทหารทั้งสองคนไม่อยู่ที่นั่น กวนจินยังบาดเจ็บสาหัส ขณะที่เขาเองก็ติดอยู่ในช่องเขาแห่งนี้ ชายหนุ่มไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ปีนี้พวกนอกด่านดูเหมือนจะมีระเบียบแบบแผน ทั้งยังมีแผนการที่ดี ไม่ได้เข้ามารบตรงๆ เหมือนก่อนหน้านี้ บางทีพวกเขาอาจมีที่ปรึกษาชั้นเยี่ยม เพียงแต่ชายหนุ่มไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์นั้นยากลำบากมากแค่ไหน บางทีเมื่อไร้คนควบคุม ค่ายทหารอาจตกอยู่ในความวุ่นวาย คนเดียวที่ควบคุมเหตุการณ์เช่นนี้ได้ เกรงว่าจะมีเพียงท่านย่าของเขาเท่านั้น ท่านโห อาการของเจ้าหุยไม่ค่อยดีขอรับ ทหารคนหนึ่งเข้ามารายงาน เจ้าหุยเป็นทหารที่ติดตามเขามานาน ครั้งนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส เพราะถูกลูกธนูของอีกฝ่ายยิงเข้ากลางแผ่นหลัง แม้จะห้ามเลือดและรักษาในขั้นต้นได้ แต่พวกเขายังไม่สามารถผ่าเอาหัวธนูออกจากร่างนั้น เขาเป็นไข้ติดกันมาหลายวันแล้ว ตอนนี้เกรงว่าอาจทนไม่ไหวอีกต่อไป ชายหนุ่มพยายามยันตัวลุกขึ้นจากโขดหินที่เขานั่งพิงอยู่ ร่างกายสูงใหญ่สวนเซ เมื่อมองดูแล้วก็เห็นว่าใบหน้าของเขาเองก็ค่อนข้างซีด จนกระทั่งทหารนายนั้นต้องเข้ามาประคองเอาไว้ พาเดินไปยังร่างที่นอนคว่ำอยู่บนกองใบไม้ ลมหายใจของเจ้าหุยแผ่วเบา จนแทบไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เสวี่ยเจียงเฉียงใช้มือสัมผัสศีรษะที่ชื้นด้วยเหงื่อ กล่าวกับผู้บาดเจ็บด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เจ้าต้องอดทนเอาไว้ อีกไม่นาน กองทหารข้างล่างจะต้องมาช่วยพวกเราแน่ ดังนั้นเจ้าต้องอดทน ห้ามตายเป็นอันขาด เจ้าบอกมิใช่หรือ ว่าจะต้องอยู่จนถึงวันที่บุตรสาวคนเล็กปักปิ่นให้ได้ ยังอยากเชิญหูหยินของข้าไปสั่งสอนนางสักสองสามคำ เช่นนั้นก็ต้องอดทน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายได้ยินสิ่งที่ตนพูดออกไปหรือไม่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ยังรั้งเวลาเพื่อรอได้อีกนานแค่ไหน เมื่อยามที่กวาดตามองออกไป ก็เห็นเพียงร่างกายที่อ่อนล้าบาดเจ็บนอนเรียงราย คนที่ยังแข็งแรงดีจะผลัดกันเฝ้าด้านหน้า หากคนพวกนั้นบุกเข้ามา จะได้ช่วยเหลือกันได้ทันเวลา เขาทำได้เพียงภาวนาให้คนด้านล่างหาทางมาช่วยเหลือได้ทัน ในชีวิตที่ผ่านความเป็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วน ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เข้าใกล้ความตาย ทว่าในใจกลับมีตะกอนบางอย่างที่ตกค้างอยู่ บางทีอาจเป็นเพราะยังมีหลายเรื่องที่เขายังไม่ทันได้ทำ โดยเฉพาะกับสตรีนางนั้น เขายังไม่เคยได้ขออภัยนางอย่างจริงจัง ที่เคยทำร้ายไปก่อนหน้านี้ ยังไม่เคยได้ชื่นชมอาหารที่นางทำจากใจจริง กระทั่งบางครั้งยามเผลอหลับฝันก็ยังสงสัย เขาอยากรู้นักว่าผู้ที่แสดงตนประหนึ่งรูปสลักนั้น ยามแนบเนื้อสนิทสนมใต้ร่างของเขา จะแสดงสีหน้าท่าทางเช่นไร ท่านโห ความคิดของเขาถูกขัดขวางในฉากสำคัญของความคิด เซียเจียนโหได้สติทันที มองผู้ที่เข้ามารายงานด้วยสีหน้าไม่ค่อยดี พวกมันจะบุกเข้ามาหรือ มิใช่ขอรับ แต่มีความเคลื่อนไหวที่อีกด้าน อีกด้านที่ว่าหมายถึงหน้าผาแห่งนั้น ตอนแรกเขาตั้งใจให้คนลงไปสำรวจ ทว่าเส้นทางลาดชันมาก จึงรักษากำลังเอาไว้ก่อน เพื่อรอความช่วยเหลือ คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายแล้ว พวกนอกด่านจะค้นพบเส้นทางที่จะขึ้นมาจนได้ ข้าส่งคนออกไปสำรวจแล้วขอรับ อีกไม่นานคงกลับมารายงาน หากพวกมันขึ้นมาได้จริงๆ จะทำเช่นไรดีขอรับ เส้นทางนั้นแคบ หากพวกมันหาทางขึ้นมาได้ ก็คงจะบุกขึ้นมาพร้อมกันทางด้านหน้าด้านหลัง ทางข้างหลังยากลำบากกว่า เช่นนั้นก็เลือกพาคนตีฝ่าด้านหลังไปดีกว่าเจอทัพใหญ่ด้านหน้า ไม่ว่าเส้นทางไหนก็ล้วนอันตรายรอบด้าน แต่เมื่อต้องเลือก เขาก็ต้องค้นหาหนทางเอาตัวรอดได้มากกว่า แม้มีโอกาสน้อยนิดเพียงใดก็ตาม เซี่ยเจียงเฉียงกำดาบในมือแน่น เขาประคองตนเองลุกขึ้นยืนเพื่อเตรียมพร้อม ตอนนี้แม้แต่คนที่ป่วยหนัก หากยังไม่ถึงขั้นสิ้นสติ ทุกคนต่างก็ถูกปลุกขึ้นมาในเวลานี้ พวกเขาหวาดกลัวและวิตกกังวล รอจนกระทั่งคนที่ออกไปสอดแนมกลับเข้ามารายงาน ทางนั้นเข้ามาด้วยสีหน้าแตกตื่นทว่ากลับไม่ได้แสดงท่าทีหวาดกลัวอย่างที่คิดเอาไว้ มาแล้วขอรับมาแล้ว ใครมา ท่านโหถามออกไปเช่นนั้นรอจนอีกฝ่ายรายงานจบ หูหยินนำทหารมาช่วยแล้วขอรับ ก่อนที่จะทำความเข้าใจกับถ้อยคำนั้นของเขาก็เห็นว่ามีเงาร่างมากมายเดินตามมาด้านหลังหนึ่งในนั้นคือร่างบอบบางที่อยู่ในชุดเกราะอ่อนด้านหลังสะพายธนูคันใหญ่เอาไว้แม้ว่านางจะรวบผมไว้เหนือศีรษะทั้งสวมเครื่องแบบทหารทว่าใบหน้างดงามเช่นนั้นกลับตรึงใจผู้เฝ้ามอง เซินเฟิงซิน ชายหนุ่มยืนมองสตรีที่อยู่ในชุดเกราะอ่อนของทหารเดินเข้ามาใกล้กระทั่งเวลานี้เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความคิดฟุ้งซ่านของตนที่คิดถึงนางมากเกินไปหรือว่าเซินเฟิงซินมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆกระทั่งได้ยินเสียงของทหารทั้งหลายเอ่ยเรียกนางจึงแน่ใจ หูหยิน นั่นหูหยินหรือขอรับ มิใช่เพียงเชี่ยเจียงเฉียงเท่านั้นที่แปลกใจแม้แต่ทหารของเขาก็ไม่คิดว่าคนที่มาช่วยเหลือพวกเขาจะเป็นหูหยินคนงามสตรีที่พวกเขาเคยพบเพียงครั้งเดียวทว่าไม่มีวันลืมสตรีที่เคยสวมอาภรณ์งดงามบัดนี้กลับสวมชุดเกราะอ่อนของทหารทั้งยังสะพายธนูขนาดใหญ่ไว้บนหลังแต่เพราะความงามเช่นนั้นต่อให้บัดนี้ไม่มีอาภรณ์ล้ำค่าทั้งมีได้ประทินโฉมก็ยังคงงดงามเช่นเดิมเซินเฟิงซินไม่ได้สนใจคนอื่นนางสั่งทหารที่เดินตามด้านหลังสองสามคำก่อนจะเข้าไปหาสามีที่ยืนอยู่ด้านในมองสำรวจใบหน้าและร่างกายเขาจากนั้นก็ล้วงเอากระบอกน้ำข้างกายออกมายื่นให้ภายในบรรจุน้ำผสมด้วยน้ำผึ้งเล็กน้อยให้มีรสชาติหวานเมื่อดื่มแล้วร่างกายที่อ่อนล้าจะได้มีแรงขึ้นมาบ้าง บาดเจ็บที่ใดเจ้าคะข้าจะดูให้ก่อนจะได้ทำแผลก่อนกลับลงไป นางไม่ได้เตรียมเพียงอาวุธและเสบียงทว่ายังเตรียมยารักษาแผลและรักษาพิษไข้มาด้วยเพราะคาดการได้ว่าสถานการณ์ทางนี้ย่อมมีผู้ป่วยเช่นกันหลังจากที่มองไปรอบๆร่างกายของสามีแล้วถึงเห็นว่าที่ชายโครงของเขามีเลือดซึมออกมาจนกระทั่งแห้งไปแล้วนางถือวิสาสะใช้มีดสั้นตัดเสื้อส่วนนั้นออกจนกระทั่งเห็นว่าบาดแผลบางส่วนเริ่มมีหนอง นั่งลงก่อนเจ้าค่ะ ข้าจะทำแผลให้ ตั้งแต่ต้นจนจบเชี่ยเจียงเฉียงไม่ได้พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว จนกระทั่งนางประคองเขาให้นั่งลง แล้วเอาน้ำล้างแผลเพื่อโรยผงยา ความเจ็บปวดปนแสบร้อนนั้นทำให้เขาได้สติกลับมาอีกครั้ง ชายหนุ่มมองสตรีที่ก้มหน้าทำแผลให้ตนอย่างจริงจัง แล้วเอ่ยถาม เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร ขี่ม้าอ้อมเขามาเจ้าค่ะ ใช้เวลาสักหน่อย เลยล่าช้าไป2 วัน นางศึกษาแผนที่มาอย่างดี จนกระทั่งพบว่าที่จริงแล้วมีเส้นทางที่อ้อมเขา2 ลูก แล้วจะลัดเลาะมาที่เขาลูกนี้ได้ เพียงแต่ความยากลำบากนั้นทำให้ต้องใช้เวลา นางที่มีทั้งคนทั้งม้าจำต้องเดินทางให้เงียบที่สุด สุดท้ายกว่าที่จะหลบพวกนอกด่านทั้งหมดขึ้นมาจนถึงที่นี่ได้ ก็ใช้เวลาเกือบ2 วัน ทว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกินความคาดหมายนัก ข้าหมายถึงว่า เหตุใดจึงเป็นเจ้าที่ออกมาที่นี่ ไม่ใช่ว่าเจ้าควรจะรออยู่ที่จวนหรอกหรือ หญิงสาวใช้ผ้าสะอาดที่เตรียมเอาไว้พันรอบเอวเขา บาดแผลนี้ค่อนข้างสาหัส แม้รอยไม่ใหญ่ แต่ก็ลึกเข้าไปในเนื้อ ดูเหมือนว่าจะเป็นร่องรอยของธนูหัวเหล็ก รอจนกระทั่งทำแผลเสร็จแล้ว นางก็ล้วงเอาข้าวตากแห้งที่ทอดจนฟู พร้อมด้วยเนื้อแห้งยื่นให้เขา กินก่อนเจ้าค่ะ แล้วข้าจะเล่าให้ท่านฟังเอง เพราะว่าไม่ได้กินอะไรมาสักพัก กลิ่นของเนื้อกับข้าวทอดก็หอมจนเขาไม่อาจทนได้ ชายหนุ่มกัดเนื้อเค็มกับข้าวที่ทอดจนกรอบนั้นด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เมื่อมองออกไป จึงเห็นว่ามิใช่เพียงเขาเท่านั้นที่ได้รับยาและอาหาร แต่ทหารทุกนายต่างก็ได้รับสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกัน สัมภาระส่วนใหญ่ที่พวกเขาขนมาล้วนเป็นสิ่งเหล่านี้แทบทั้งสิ้น คนที่รู้สึกเหมือนใกล้จะตาย กลับได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แม้แต่เจ้าหุยก็ได้รับการต่อชีวิตด้วยยา และการรักษาบาดแผลชั่วคราว ทหารส่งข่าวไปที่จวนโหเจ้าค่ะ หญิงสาวค่อยๆอธิบายให้เขาฟัง ตอนนี้แม่ทัพกวนยังไม่ฟื้น คนที่ควบคุมทหารในเมืองจินซานได้ มีเพียงจวนโหที่ครอบครองตราพยัคฆ์เท่านั้น เดิมทีท่านย่าต้องการมาด้วยตัวเอง แต่นางชารามากแล้ว ข้าเลยเป็นฝ่ายอาสามาที่ด่านหน้า คิ้วของชายหนุ่มขมวดแน่น แล้วเจียงสือไปตายที่ใด เดิมทีควรเป็นหน้าที่ของเขามิใช่หรือ อย่าโกรธคุณชายรองเลยเจ้าค่ะ หญิงสาวกล่อมเขายื่นกระบอกน้ำให้เขาดื่ม พร้อมด้วยยาเม็ดหนึ่ง เดิมทีคุณชายรองต้องการมาที่ด่านหน้าเช่นกันเจ้าค่ะ แต่เป็นข้าที่ขออาสามาเอง เพราะไม่รู้ว่าสถานการณ์ของท่านเป็นอย่างไร สุดท้ายแล้ว จวนโหก็ต้องการผู้สืบทอด จึงให้คุณชายรองอยู่ที่จวน หากเกิดอะไรขึ้นจะได้มีทางรอด ข้าเองเคยเรียนรู้จากท่านปู่ พอจะมีความรู้ความสามารถอยู่บ้าง ที่นี่อันตราย เจ้าไม่รู้หรือ รู้สิเจ้าคะ ในภาวะสงครามไม่มีสถานที่ใดไม่อันตรายหรอกเจ้าค่ะ ข้ารับปากท่านย่าแล้วว่าจะต้องพาท่านกลับไปให้ได้ สำคัญที่สุดคือข้ายังไม่อยากจะเป็นม่ายตั้งแต่ยังสาว นางกล่าวเช่นนั้น ราวกับว่ากำลังสนทนาเรื่องทั่วไป มากกว่าพูดถึงความเป็นความตายเช่นนี้ เซินเฟิงซิน ข้างล่างนั่นเต็มไปด้วยพวกนอกด่าน ที่ไม่รู้ว่าจะบุกขึ้นมาเมื่อใด หญิงสาวพยักหน้ารับ ข้ารู้เจ้าค่ะ ก็เลยเตรียมแผนการเอาไว้แล้ว หลังจากที่ทุกคนได้รับอาหารและยาแล้วเซินเฟิงซินก็เริ่มพูดถึงแผนการที่เตรียมเอาไว้ พวกนางเป็นเพียงคนส่งเสบียงและกองหนุนเท่านั้น และเพื่อไม่ให้คนเหล่านั้นบุกขึ้นมาด้านบน คนที่อยู่ในนี้เกือบครึ่งจึงเป็นพลธนู คืนนี้พวกเขาจะพักผ่อนเพื่อรอเวลานั้น พลธนูและพลดาบที่ติดตามขึ้นมา จะเป็นคนเฝ้าระวัง เพื่อให้คนเจ็บที่เหลือได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ